โอ้แกงปลาซะด้วย
แนวกินในหม้อน่ะ สิตักไปกินเหมือนเลยบ่
ใบเฮ็ดงานมาเมื่อยๆน่ะ แล้วก็หิวข้าวแห้ง ใบขอกินก่อนละกัน
เอาไว้ถ่ายบูมมันกลับมาแต่เตะบอลมันก็คือสิหิวเอาไว้ถ่ายน้องก่อน
ยาย แต่ใบก็หิวคือกันเด้
ป๊าดแกงป่าฝีมือยายนี่แค่เบิ่งนี่ก็รู้แล้วนี่ว่าแกงป่านี่ มันแซ่บที่สุดในโลกแล้ว
โอ้ยสมัยยองย่ายคักเนาะเอากินลูกกิน
ขอเงินไปซ่อมรถแหน่ได้บ่ รถบูมมันบิดบ่ค่อยออกแหม
จักบาทละลูก
1,500ก็ได้ยาย
สิเอาไปซ่อมรถหรือเอาไปเฮ็ดหยังกันแน่ตั้ง1,500รถเพิ่งซื้อมาบ่ฮอดปี มันคือสิพังไวแท้นี่มึงสิเอาเงินไปเลี้ยงหมู่แม่นบ่
กูก็ขอเผื่อไว้เผื่อมันบ่พอ
เอาจังสี่ลูกเอารถไปซ่อม จักบาท เดี๋ยวอ้ายจะไปจ่ายให้
ยาย ใบไปตกลงกับยายตอนใดว่าใบจะจ่ายให้มันน่ะ โอ้แกงปลาซะด้วย
แนวกินในหม้อน่ะ สิตักไปกินเหมือนเลยบ่
มันมีแค่นี้ได้ยาย ใบเฮ็ดงานมาเมื่อยๆน่ะ แล้วก็หิวข้าวแห้ง ใบขอกินก่อนละกัน
บ่ เอาไว้ถ่ายบูมมันกลับมาแต่เตะบอลมันก็คือสิหิวเอาไว้ถ่ายน้องก่อน
ยาย แต่ใบก็หิวคือกันเด้ ค่ะซันเดี๋ยวใบแบ่งไว้ก็ได้
บ่ สิแบ่งจังใด ของมันน้อยเนี่ยเดี๋ยวน้องก็สิบ่อิ่มอันนี้ของโปรดบักบูมมันยายตั้งใจเฮ็ดไว้ถามัน ถ้าใบหิวอ่ะ ไปหาของในตู้เย็นใครคือสิเหลืออยู่มาทอดเอา
อีหยังนี่ยายมันสิลำเอียงเกินไปละเด้ หลานสาวหิวจนใส่จะขาด แต่กลับบอกให้แบ่งไว้หลานชายสุดที่รักของยายคนเดียวนี่นะ
เป็นเอื้อยนั่นน่ะมึงก็สละให้น้องแน่เป็นหยัง มึงสิมาน้อยใจอีหยังกับเรื่องซ้ำนี่ปานเด็กน้อย
ยาย ยาย
มาแล้วบ่ลูก หิวข้าวบ่
โอ้ หิวแห้งยายว่าแต่ มื้อนี้ยายมีหยังให้บูมกินอยู่บ่
ยายแกงปลาของโปรดบักลานั่นล่ะ กินเดี๋ยวนี้เลยบ่ล่ะลูกเดี๋ยวยายจะไปหามาให้
โอ้ย กินเลยแหล้วนี่บูมหิวหิวจนสิกินเสาบ้านได้อยู่แล้วยาย
เดี๋ยวยายไปหามาให้ เอาลูกเอากินกิน
ป๊าด แกงป่าฝีมือยาย นี่แค่เบิ่งนี่ก็รู้แล้วนี่ว่าแกงป่านี่มันแซ่บที่สุดในโลกแล้ว
โอ้ยสมัยย่องยายคักเนาะเอากินลูกกิน
เอ้า ยายบ่กินนำกันติ
โอ้ยมันยังหัวเว้นอยู่ลูก พูดละคำๆพูดละยายจังสิกินบักหลากินโลดลูกกินหลายๆ
ยายเฮ็ดหยังน่ะ
เย็บผ้าให้บักบูมัน
ยายจะไปเฮ็ดให้มันเฮ็ดหยัง มันใหญ่ป่านนั้นแล้วคือบ่ให้มันเฮ็ดเอง เบิ่งยายติล่ะหลังแฮงบ่ดีอยู่สิมาเฮ็ดให้มันนั่งหลังคดหลังแข็งเฮ็ดหยัง
โอ้ยมันก็ซ้ำนี่เองลูก
ยาย เย็บอีกแล้วติผ้าตัวนี้นะ บูมว่าถิ่มได้ก็ถิ่มซะ แล้วก็ ซื้อให้บูมใหม่ซะเนาะ
สิไปซื้อไม่เฮ็ดหยังของมันยังใส่ได้อยู่ เปลืองเงินซื่อๆมึงน่ะหูจักรักษาของแน่บ่แม่นใส่ได้บ่พอข้าวก็มีแต่อยากได้ใหม่อยากได้ใหม่ แล้วก็หัดเฮ็ดอิหยังเองนำบ่แม่นมีแต่ให้ยายเฮ็ดให้สิสบายเกินไปแล้วเด้อมึงอะ
เอา แล้วมึงสิจ่มเฮ็ดหยัง แต่ยายยังบ่ได้ว่าหยังอยู่ เนาะยายเนาะ เออ ยาย บูม ขอเงินไปซ่อมรถแหน่ได้บ่ รถบูมมันบิดบ่ค่อยออกแหม
จักบาทละลูก
จัก 1,500ก็ได้ยาย
สิเอาไปซ่อมรถหรือเอาไปเฮ็ดหยังกันแน่ตั้ง1,500รถเพิ่งซื้อมาบ่ฮอดปีมันคือสิพังไวแท้ นี่มึงสิเอาเงินไปเลี้ยงหมู่แม่นบ่
เอา ซ่อมรถก็ซ่อมรถตั่วสิเอาไปเลี้ยงหมู่ได้จั่งใด กูก็ขอเผื่อไว้เผื่อมันบ่พอ
ใบ มีให้น้องก่อนบ่ลูกเพราะว่ารถน้องมันต้องใช้ซุมื้อ
ยายนี่ยายเชื่อมันติว่ามันจะเอาไปซ่อมรถอีหลีน่ะ ยายให้มันง่ายๆแบบนี้ล่ะมันเลยบ่รู้ว่าเงินน่ะหามายากปานใด
ใบ เอาจังซี่ลูก เอารถไปซ่อม จักบาท แล้วเดี๋ยวอ้ายจะไปจ่ายให้
ยายใบไปตกลงกับยายตอนใดว่าใบจะจ่ายให้มันน่ะ
ใบ เป็นเอื้อยก็ต้องซอยน้อง น้องมันยังเรียนบ่ทันจบน่ะมันสิเอาเงินมาแต่ไส ซอยน้องก่อนเนาะลูกเนาะ
สิไปซ่อมรถบ่แม่นติก็ไปติล่ะ นั่น เฮ็ดเวียกสวนแล้วก็มาเฮ็ดเวียกบ้านอีก เดี๋ยวก็มาจมปวดนั่นปวดนี่
โอ้ยยายก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้ไปซั่นล่ะยายก็บ่อยากอยู่ซื่อๆ
ใบน่ะบ่เคยเห็นยายอยู่ซื่อๆจักเทื่อดอก นี่ใบซื้อมาให้
ยากระใสเส้นตามังกรดำ
แม่นใบเห็นว่ายายน่ะจมปวดตนปวดโต ยายลองไปกินเบิ่งเผื่อมันเซาแล้วเวียกน่ะก็เพลาๆลงแหน่หัดให้บักบุ่มน่ะมันเฮ็ดบ้างยายน่ะเลี้ยงมันสบายเกินไปละ
สิไปเว้าฮอดน้องมันเฮ็ดหยัง ให้มันสนใจกับการเรียนพูน มีหยังนิดๆหน่อยๆเฮาก็ซอยกันเฮ็ด
โอ้ย จักแม่นฮักมันแฮงเนาะหลานชายนี่
ยายก็ฮักหลานทั้งสองคนนั่นล่ะ
ยาย
มาอ่อนยายแบบเนี่ยมีอีหยังล่ะฮะ
ยาย ไอ้ บูมอยากไปเรียนมหาลัยอยู่กรุงเทพกับหมู่อะยาย ยายว่าจั่งใด
นี่มึงเป็นบ้าแล้วติบูม มหาลัยนั่นน่ะค่าเทอมแพงลำดับต้นๆของประเทศเลยเด้ใส่จะค่าอยู่ค่ากินค่านั่นค่านี่ตอนที่ไปอยู่อีก บ้านมึงเป็นเศรษฐีบ่ไผสิมีปัญญาส่งมึงเรียนขนาดนั้น
ใบ
แต่มหาลัยนี่มันเป็นมอดังเด้ผู้ใดจบจากมหาลัยนี่ก็มีงานมีการดีๆเฮ็ดกันทั้งนั้น ลงทุนกับการศึกษาน่ะมันมีแต่คุ้มกับคุ้มนะเว้ย
แล้วมึงได้หาเงินเรียนเองบ่ล่ะ ถ้าบ่มีปัญญาหาเงินเรียนเองก็อย่าเสอะไปเรียนหม่องแพงๆหรือถ้าอยากเรียนมหาลัยนี่นะมึงก็ต้องหาเงินเรียนเองกูน่ะจะบ่ซอยมึงแม้แต่บาทเดียว
คือเว้ากับน้องแบบนั้นลูก เป็นพี่น้องกันก็ต้องซอยกันตัว
ยายนี่ยายเห็นดีเห็นงามน้ำมันติที่จะไปเรียนหม่องแพงๆเนี่ยนะ บ่รู้ล่ะถ้ามันจะเรียนมหาลัยนี่นะใบจะบ่ซอยมันแม้แต่นิดเดียว
เอาจั่งซี้ลูก หาเรียนหม้องใกล้ๆบ้านเฮาก็ได้
ยาย แต่บูมอยากเรียนมหาลัยอยู่กรุงเทพ ยายก็รู้ ว่ามหาลัยอยู่กรุงเทพน่ะมันมีโอกาสหลายอย่างกว่าอยู่บ้านเราอีก
เอายาย มาแต่ไสนั่น
โอ้ยายมาแต่ธุระในบ้าน
อ๋อ แล้วได้หยังมานั่น
โอ้ ซุ่มเอกสาร เซ็นเอาหน้าน้ำท่วมมันน่ะ กว่าสิได้ก็หลายเรื่องคือกัน
ธรรมดาละยายถ้าเฮาบ่เฮ็ดนะเฮาก็บ่ได้
บูม ส่งเอกสารที่สิไปเรียนไปลูก
บูมก็ส่งนำมหาลัยแถวบ้านนี่ล่ะยาย แล้วก็ท่าเขาประกาศผล
แล้วมหาลัยที่อยู่กรุงเทพที่บักหลาอยากเรียนล่ะบ่ได้ส่งติ
ส่งแล้วผ่านแล้ว แต่ว่า ก็คงต้องสละสิทธิ์อะ ต่อให้ไปเรียนก็บ่มีเงินเรียนคือเก่า
บ่ต้องสละสิทธิ์ดอกลูก บักหลาอยากเรียนก็เรียนไปเลย ค่าใช้จ่ายยายสิซอยเอง
นี่ บูมไปเรียนมหาลัยในกรุงเทพได้บ่ยาย
บักหลาอยากเรียนก็เรียนเลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะยายสิซอยบักหลาจนบักหลาเรียนจบเลย
เย้ บูมฮักยายที่สุดในโลกเลย
ยาย ยายเอาเงินมาแต่ไสมาส่งมาเรียนน่ะ
ก็เงินชดเชยน้ำท่วมนั่นละ
ยายอย่ามาตั๋ว เงินชดเชยน่ะมันบ่ได้พอค่ามหาลัยแถวบ้านเฮาด้วยซ้ำยายเอาเงินมาแต่ไส
ยาย ยายเอาเงินมาแต่ไส
ยายขายที่หน้าเนินบวกนั่นละ
ขายที่ เนิ่นบอกที่ยายเคยบอกว่ายายจะเก็บไว้ให้ใบนันเตีย ยายเฮ็ดแบบนี้ได้จังได ใส่ยายบอกว่ายายจะเก็บไว้ให้ใบแต่ยายกลับมาขายส่งมันเลียนโดยที่มาบอกใบจะค้ำนี่นะ
ใบ เพื่ออนาคตของน้องให้น้องซะเนาะลูกเนาะ
แล้วใบละยาย ยายเคยทุ่มเทขนาดนี้บ่ เพราะตอนที่ใบอยากเรียนเป็นอย่างทุกอย่างมันคือดูยากไปซะทุกอย่างแท้แต่พอเป็นบักบูมเป็นอย่างทุกอย่างมันคือง่ายไปเบิดแบบนี้ล่ะยาย ยาย ยาย
มีหยังลูกคือแล่นมาแบบนี้
ใบได้มหาลัยที่ใบอยากเรียนเราได้ยาย
กรุงเทพเลยบ่ลูก
แม่นจ้ายายมหาลัยนี่นะเป็นมหาลัยชื่อดังเลยเด้
ใบเศร้าเรียนก่อนได้บ่ ยายน่ะ ส่งหลานสองคนน่ะบ่ไหวดอก ใบออกมาหาเงินก่อนเนาะลูก สิได้ส่งน้องเรียนนำ
แต่มันเป็นความฝันของใบเลยเด้ยาย ใบอยากเรียนน่ะ เราเป็นหยังใบต้องออกมาหาเงินส่งน้องเรียนนำ
ก็เพราะใบเป็นเอื้อย ใบสละให้น้องซะเนาะลูกเนาะ ใบมาหาเงิน ได้เงินหลายๆ จังไปเรียนต่อ ตอนนี้หาเงินก่อนเนาะลูกเนาะ
ใบก็เป็นหลานยายคือกันเด้ เป็นหยังยายก็เห็นก็จังใบบ่เป็นหลานยายเลย มีหยังไงน้องก่อนให้น้องก่อนแล้วใบล่ะยายใบเคยได้อีหยังบ่ ยายก็ฮักแต่หลานชายยายนั่นล่ะยายบ่เคยฮักใบเลย
ใบ ยายก็ฮักหลานทั้งสองนั่นล่ะ
ตรงใดล่ะยาย ที่แสดงให้เห็นว่ายายฮักใบนะ ใบคือบ่เคยเห็นมันเลย ใบต้องสละอีกเท่าใดอะยาย กษัตริย์กับซ่อนยายอยู่กับหลานชายสุดที่รักของยายต่อไปโลด
ใบ ใบ
ใบ นี่ มึงสิไปไสนี่ มึงสิเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไปไส มึงเป็นบ้าบ่นี่ เรื่องแค่นี้มึงสิเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าหนีเลยติ แล้วถ้ามึงไปผู้ใดสิอยู่กับยายฮะ
เรื่องแค่นี้ติ
กูบ่ได้ตั้งใจหมายความว่าจั่งซั้น
ใบ ใบสิไปไสลูก
ใบบ่อยากอยู่นี่แล้ว เซินยายอยู่กับหลานฮักของยายไปเลย ใบขอออกไปอยู่คนเดียวดีกว่ามันคงจะมีความสุขกว่านี้ แล้วใบจะบ่กลับมาเหยียบหม่องนี้อีก
ใบลูก ยายขอโทษ ใบบ่ไปได้บ่ ยายฮักหลานทั้งสอง ยายบ่ได้ตั้งใจที่สิเฮ็ดให้ใบบ่พอใจแบบนี้ ยายก็เห็นว่าใบนั่นน่ะเป็นคนเก่งซอยเหลือตัวเองได้ ยายก็เลยบ่ต้องห่วง แต่น้องอ่ะ มันซอยตัวเองบ่ได้ส่ำใบ ยายก็เลยเป็นห่วงมันหลาย ยายขอโทษ
เห็นว่าดูแลเจ้าของได้ก็เลยบ่ห่วง ยายอย่าเอาคำนี้มาอ้างเลย มึงก็ฮู้ว่ายายน่ะฮักหลานบ่เท่ากันหรือให้บอกง่ายๆยายบ่เคยฮักใบเลยต่างหาก ใบพ่อแล้ว ใบสลามมาหลายแล้ว ใบก็แค่หลานยาย ใบก็แค่เป็นเอื้อยของมัน แต่เป็นหยังใบต้องมาแบกรับอิหยังก็บ่รู้นี่ ถ้ายายบอกว่ายายฮักใบ ยายก็ปล่อยใบไปซะ อย่าให้ใบต้องมาแบกรับอิหยังแบบนี้เถอะ
ใบ ใบ กูขอโทษ กูมันเป็นน้องที่บ่ดีเอง กูขอโทษ กูบ่อยากให้มึงไปไสเลยเด้ใบ กูบ่ไปเรียนมหาลัยในกรุงเทพแล้วก็ได้ ต่อไปนี้ กูจะเฮ็ดงานในระหว่างที่เรียนไปนำ กูสิเฮ็ดตัวดีๆเด้อใบ มึงสิได้บ่ต้องมาลำบากส่งกูเรียนอีก มึงอย่าไปเลยเด้อ กูฮักมึงหลายเด้อใบ กูมีเอื้อยผู้เดียวใบ กูขอโทษ
ใบ ยายขอโทษ
ปล่อยใบไปซะ ใบสละมาหลายแล้ว ขอให้ใบได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของจักเทื่อแหน่เถาะ
ใบ
ใบ ใบ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ
ยายขอโทษ
บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ นะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้